ไปดูกับข้าวพนักงานวันนี้กันค่ะหวานตุ๋นขาหมูให้ทุกคนได้กินพอดีไปเปิดดูคลิปเห็นเขาตุ๋นขาหมูน่าทานก็เลยว่ามาทำให้ทุกคนได้กินดีกว่าส่วนพ่อหนุ่มดาวิดไม่ต้องห่วงค่ะอะไรที่เป็นอาหารไทยเขาชอบหมดเลยไม่ว่าจะเป็นส้มตำเป็นน้ำพริกปลาร้าน้ำพริกกะปิก็ของโปรดเขาเลยค่ะเขากินเผ็ดเก่งกว่าน้องอายอีกเดี๋ยวไปดูวิธีทำขาหมูตุ๋นเรากันเลยค่ะพอดีเมื่อวานไปซื้อของไปเห็นขาหมูน่าซื้อมาตุ๋นจังเลยก็เลยว่าเออทำกินกับพนักงานดีกว่าเดี๋ยวกินคนเดียวไม่อร่อยค่ะหวานก็จะทำความสะอาดแล้วก็เอามาย่างกับเตาอย่างนี้ก่อนเลยเดี๋ยวใส่น้ำมันลงไปเราจะล่าย่างให้มันเหลืองมันหอมค่ะทุกคน อยู่ที่นี่หน้าที่ทำกับข้าวให้พนักงานกินก็จะเป็นหวานค่ะทุกวันก็จะห่อให้เขากลับไปกินบ้านไม่ว่าจะเป็นมื้อเที่ยงหรือว่ามื้อเย็นแต่ถ้าเป็นวันอาทิตย์เราทำบุฟเฟ่ใช่ไหมคะอาหารมันก็จะเหลือเยอะหวานก็จะตักให้เขาคนละสี่ห้ากล่องกันเลยค่ะย่างขาหมูหอมๆแล้วเราก็จะมาผัดเครื่องกันค่ะก็จะมีดอกจันนะคะไม่รู้ว่าหวานเรียกถูกหรือเปล่าแล้วก็จะมีอบเชยมีหอมหัวใหญ่มีกระเทียมหวานใส่ขิงด้วยนะคะแล้วก็มีรากผักชีค่ะไม่ใช่รากมันหรอกต้นมันค่ะแล้วก็มีเม็ดผักชีมีพริกไทยด้วยนะคะผัดเครื่องให้หอมแล้วเราก็จะปรุงเครื่องกันเลยค่ะใส่ซีอิ๊วดำใส่น้ำตาลปิ๊บ ชูรสแล้วก็เติมน้ำลงไปเลยค่ะแล้วเราก็จะตุ๋นสามชั่วโมงเลยใส่เกลือใส่น้ำปลาแล้วก็ซีอิ๊วขาวด้วยค่ะระวังอย่าปรุงเครื่องเยอะนะคะเดี๋ยวเวลาเราตุ๋นมันก็จะยิ่งเค็มค่ะเสร็จจากหม้อขาหมูก็ได้ไปทำงานต่อเลยค่ะเพราะว่าวันนี้เราเปิดร้านด้วยนะลูกค้าก็เข้ามาเที่ยงพอดีเลยส่วนสามหนุ่มวันนี้เขาทำพิซซ่าทานกันเองค่ะเขาทานเสร็จแล้วเขาจะไปเตะฟุตบอลต่อส่วนน้องจูเลอร์ไปเล่นเทนนิสยังไม่กลับมาแต่ก็ใกล้จะกลับมาแล้วแหละเด็กๆสองคนนี้เขาเป็นเพื่อนน้องตะวันค่ะเขาจะไปเล่นฟุตบอลด้วยกันอาทิตย์ละ สามสี่ ครั้งทุกคนดูหน้าตาพิซซ่าของสามหนุ่มน่าอร่อยไหมคะเขาทำของเขาเองนะคะนี่ยังไม่มีเวลาได้ถ่ายเลยค่ะพากันรีบกินหนุบหนับหนุบหนับสงสัยจะหิวพอตุ๋นไปได้ประมาณชั่วโมงครึ่งหวานก็จะมาใส่ผักกาดดองแล้วก็จะใส่ไข่ต้มลงไปในนั้นค่ะแล้วก็จะเคี่ยวไฟปานกลางไปเรื่อยๆให้ครบสามชั่วโมงเลยค่ะทุกคนวันนี้หวานทำหม้อใหญ่นะถ้าเกิดใครทำหม้อเล็กก็อาจจะเคี่ยวไม่ถึงสามชั่วโมงค่ะหลังจากที่ลูกค้าทานข้าวเที่ยงเสร็จแล้วเขาก็กลับกันไปหมดแล้วก็ได้เวลาของเราที่จะอร่อยกันแล้วค่ะปกติแล้วเราจะทานข้าวนะคะหลังจากที่ลูกค้ากลับกันไปหมดแล้วก็จะประมาณบ่ายสองโมงครึ่งบ่ายสามค่ะปกติก็ไม่ค่อยจะได้นั่งทานด้วยกันหรอกค่ะถ้าใครหิวตอนไหนว่างตอนไหนก็ตักกินเลยพนักงานในครัวเขาจะหากินของเขาเองแต่ถ้าเป็นพนักงานเสิร์ฟข้างนอกส่วนมากก็จะเป็นหวานนี่แหละค่ะทำให้เขากินวันละสองมื้อมื้อเที่ยงกับมื้อเย็นแต่ส่วนมากหวานก็จะถามเขาก่อนค่ะวันนี้อยากกินอะไรอยากกินเนื้อหรือว่าอยากกินปลาหวานกลัวเขาเบื่อค่ะตัวเราเองเราก็ยังไม่รู้เลยว่าเราจะกินอะไรบางวันทุกคนดูสีขาหมูน่าทานไหมคะเปื่อยละลายในปากเลยค่ะหวานก็จะมีผักก็จะมี ผักกาดดองนะคะแล้วก็หวานลวกผักกวางตุ้งใส่ด้วยค่ะแล้วก็จะได้ผักแคลมาด้วยนะคะวันนี้ก็เอาผักแคลมาต้มในน้ำซุปตุ๋นหมูนี่แหละค่ะรสชาติผักแคลก็จะเหมือนผักคะน้านั่นแหละค่ะทุกคนนี่ค่ะไข่แดงเราแดงดีไหมคะทุกคนก็จะเป็นไข่ที่มาจากฟาร์มที่เขาเลี้ยงแบบธรรมชาติเลยค่ะขณะนี้ตัดคลิปอยู่ก็ใกล้จะเที่ยงคืนแล้วค่ะยังนึกอยากไปกินอีกจานเลย <laughs> ไม่เอามันดึกแล้ววันก่อนหวานลงสตอรี่กินจิ้มจุ่มกับน้องอายไปสองคนพนักงานบอกวันหน้าทำให้กินมั่งนะหม้อจิ้มจุ่มเขาไม่เคยกินกันค่ะพนักงานหวานทุกคนกินง่ายกันหมดเลยค่ะเขากินได้หมดขอแค่ไม่ให้เผ็ดแค่นั้นเองนอกจากหนุ่มดาวิดคนเดียวนั่นแหละกินเผ็ดได้เก่งมากเราก็จะนั่งกินข้าวกันหน้าครัวนี่แหละค่ะบางทีลูกค้าเดินผ่านยังบอกเลยว่าเมนูอะไรน่าทานจังเลยไม่เห็นมีในเมนูส่วนสาวแองเจล่าบอกว่าจะตักไปกินบ้านค่ะพอตักให้ชิมแค่นิดเดียวเองขอเบิ้ลสองจานเลยค่ะส่วนหนุ่มดาวิดเขาจะทำจานของเขาเองค่ะวันนี้เพราะว่าเขาจะกินแต่เนื้อเนื้อค่ะเขาไม่กินหนังหมู ไม่ว่าจะเป็นมันหมูมันไก่หรือว่ามันเนื้อนะคะเขาไม่ชอบค่ะเขาชอบแต่เนื้อเนื้อเขาไม่ชอบมันส่วนหวานเหรอคะถ้าไม่มีมันหวานไม่กินค่ะไม่ว่าจะเป็นหนังไก่หรือว่ามันเนื้อหรือว่าหนังหมูนะคะถ้าไม่มีเราก็จะไม่กินค่ะเนื้อเนื้อมันกินไม่อร่อยยังไงไม่รู้ทุกคนว่าไหมคะน้องอายวันนี้นางลดความอ้วนค่ะแต่ก็อดไม่ได้ที่จะมาตอดขนาดก่อนหน้านี้นางกินข้าวผัดกะเพราไปแล้วนะคะจานหนึ่งเสร็จแล้วนางก็มาโทษหวานค่ะว่าทำไมต้องทำข้าวขาหมูด้วยนางอดกินไม่ได้เลยของโปรดนางเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคนถ้าเพื่อนๆชอบคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
อร่อยไหม อร่อย อร่อยมาก Ouais. Oh, well, I'm closer.
สวัสดีค่ะ
Comment? Comment tu dis? สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อร่อยไหม Est-ce que c'est bon?
อ่า
อืม อร่อย
อร่อยไหม
อร่อยมาก Ouais.